สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมพรสวนคายนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวอาหารเสริมนะคะ ชื่อว่านี่ค่ะ บี เอส บี เอส ตัวนี้นะคะ จะช่วยเรื่องความดันเบาหวาน หอบหืดไซนัส จะเรื่องเส้นเลือดตีบ ได้อีกด้วยค่ะ บี เอส จะมีส่วนประกอบจากสารสกัดนะคะ กระชายขาว สารสกัดจากพลูคาว สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สารสกัดจากหัวบีจีค่ะ สารสกัดจากเห็ดหอม วิตามินรวม แล้วก็แร่ธาตุนะคะ เพราะดิฉันเป็นหอบหืดไซนัสค่ะ ทานกุ้งไม่ได้ แพ้อากาศ นอนก็ไม่ค่อยหลับอะค่ะ ตอนนี้ดิฉันทาน บี เอส ไปได้หนึ่งกระปุก ยังไม่หมดดีนะคะ รู้สึกดีขึ้นทานกุ้งได้ค่ะ แล้วก็นอนหลับลึกมากค่ะ อยากมาแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ถ้าเป็นโรคเหมือนดิฉันนะคะ ลองทานดูนะคะ ดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ